โอเคสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีเอาไฟเลี้ยวใส่ในไฟท้ายนะครับ ก็เริ่มขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ ถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับ นี่แผ่น ตัวช่องเก็บของครับเอาออก แล้วก็เราก็รื้อไฟเบอร์ชิ้นสีดำนี้ออกครับ แล้วก็สีแดงเนี่ย ถอดออกครับ จะมีน็อตอยู่ประมาณ 2-3 ตัวนะครับ พอเราถอดออกเสร็จปุ๊บ มันก็จะมีปลั๊กไฟอยู่ในช่องนี้ครับ ตรงเนี้ยเราก็ถอดปลั๊กไฟเลี้ยว2อัน แล้วก็จะเป็นปลั๊กไฟหรี่1อัน นะครับ เนี่ยสายก็จะมีอยู่นี่ครับ พอเราถอดเสร็จปุ๊บ เราก็มาถอดท้ายเราออก จะมีน็อตอยู่ตรงนี้4ตัวนะครับ นะครับ รูน็อตยึด4ตัว พอเราถอดเสร็จปุ๊บ เราก็เนี่ยสายไฟเลี้ยวกับไฟ2ป้ายจะมีอยู่3เส้น เราก็ดึงออกมาเลยครับ ดึงออกมา ดึงปลั๊กออกมาเลยครับ แล้วก็เราก็ออกมาแล้วก็เอาสอดออกตามรูเดิมรูนี้นะครับ แล้วก็ทีนี้พอเรา ถอดท้ายออกเสร็จปุ๊บ เราก็เอาไฟเลี้ยวออกมาแล้ว ทีนี้เราก็ ถอดเอา โอ้ยแน่น ถอดเอาไฟเลี้ยวออกจากไอ้โคมหลอดนะครับ โคมหลอดแบบเนี้ยเราถอดเอาแต่ไส้มันออกมา แล้วเราก็เอาไฟเลี้ยวอ่ะมายัดเข้าส่วนท้ายเนี่ย ช่วงตรงเนี้ย ยัดเข้าตรงท้ายตรงนี้นะครับ แล้วทีนี้ อะไร พอเรายัดเข้าไปปุ๊บ เราก็จะได้ไฟเลี้ยวในตัว ครับ นี่ครับ ครับ เวลาเปิดมันจะกระพริบอยู่ข้างในนี้ แต่พอเมื่อเรามาดูด้านหลังเราก็ยังจะเห็นอยู่ กลางวันนะครับ กลางวันยังชัดเจนนะครับ ข้างหน้าก็ติดข้างเดียวกันนะครับ แล้วก็ ดู อันนี้ด้านขวานะครับ ก็เห็นชัดเจนนะครับ ปกติครับ กลางวันยังชัดเจนนะครับ ก็โอเคยังไงก็ลองทำดูกันนะครับ เพราะผมก็ดูมาจากในเพจเหมือนกัน ก็ ไม่น่าจะยากนะครับ แค่ดึง ไฟเลี้ยวออกมาจากไส้มันแล้วเราก็เอามายัดเข้าตรงที่เดิม แล้วเราก็ต่อปลั๊กเข้าไปเหมือนเดิม ครับ ไม่ยากครับ ถอดน็อตแค่ 3-4 ตัว <laughs> แล้วก็ถอดไฟเบอร์2ชิ้น แค่นั้นเองครับ โอเคครับ งั้นเท่านี้ก่อนนะครับ